ก่อนอื่นทักทายทุกคนกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยกับทีม mamazita ทีมมัน RoV ทีมหญิงนั่นเอง
ซึ่งคนนี้ก็คือหญิง
ผมตัดก็ได้ครับ ก็ผมโบนะครับเป็นโค้ชทีม mamazita แล้วก็ผู้จัดการทีมด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะชื่อไมค์ค่ะเป็น support นะคะของทีม mamazita ค่ะ
ค่ะชื่อพิงค์ค่ะเป็น jungle ของทีม mamazita ค่ะ
ค่ะชื่อสตาร์ค่ะเป็น side lane ค่ะ
ชื่อดาวไหม
side lane นะ
ได้อย่างว่าแล้วก่อนเลย
รู้มันคิดอะไรอยู่
ค่ะสุเบสเชลีค่ะเล่น mid lane
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ หรือว่าสเปซโรเซ่นะคะ เป็นเลนข้างค่ะ
สวัสดีค่ะมิค่ะ side lane ค่ะของ mamazita
ได้ชอบผมชอบเทปนี้มากเลยพูดตรงๆ
ใช่
มีความสุขมากเลยอ่ะโค้ชออกไปก่อนได้ไหม แล้วจุดเริ่มต้นนะครับทีนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยว่า สาวๆสวยมีงานมีการทำกันหมดเลยอ่ะ
เอาถ้าทำงาน
ทำงาน
ทำงานกันด้วย
พี่เห็นหน้าตาอย่างนี้มีงานทำทุกคนคือจริงๆรู้จักกันอยู่มีทีมก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอพี่ติรายการดีว่าครั้งแรกนะครับก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้นเราก็เอาแบบประมาณว่าคนรู้จักมาฟอร์มทีมกันอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ทำไปทำมาก็เหลืออยู่2คน ก็คือโรสกับไมค์
ครับ
สองสาวจาก บริษัทน้ำมันบริษัทหนึ่ง
ผมรู้
ปตป
นั่นแหละ
อบต
อบต
ประมาณนั้นนะครับก็ทำอยู่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรวบรวมสมาชิกคนอื่นมาคือน้องมีแล้วก็น้องปิ๊งก็ดาวนี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประมาณเด็กๆแล้ว ก็เลย
เฮ้ยเราไม่
ดาวครับเนี่ยเราจะถามเลยว่าเราเลือกคบเพื่อนไง
เรื่องของเพื่อน
นั่นแหละดิผม
เนี่ยตอนเด็กๆต้องเป็นพวกแบบว่า
เล่นตุ๊กตา
จับหนังยางให้เพื่อนโดด
เล่นบาร์บี้
แล้วแอบดูกางเกงในแน่นอน
อันนี้
ตรงนี้
ดูหน้าโค้ชแล้วผมว่าทำจริง ไอ้หมายที่ชอบสุดคือตอนที่บอกว่า เหยียบรถดึงขึ้นอ่ะ เหยียบรถดึงอ่ะ
อีหัว
สักอย่างอ่ะคือทุกวันนี้อยู่กินกันเป็นครอบครัวอยู่บ้านเดียวกัน
ใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน
คือโค้ชใส่
กระเป๋ากูเนี่ยคนเดียว
แห้งเลยกำลังจะถามว่าโค้ชยักยอกตังค์แล้วผู้เล่นหรือเปล่าอ๋อผู้เล่นคือขโมยตังค์โค้ช
ไม่เป็นโค้ชที่ไม่ใช่ได้ตังค์นะจ่ายตังค์เข้าไปเป็นโค้ช
ใช่เพื่อให้เป็นโค้ช
เรียกว่ากูจะจ่ายมากกว่าเพราะกูจะได้เข้าไปในทีม
อะไรดูพี่ดาวผิดนะ
แย่งกันเป็นโค้ช
เป็นโค้ชเนี่ยเป็นฟรีๆไม่ได้พี่ต้องเสียตังค์ด้วย
ต้องเสียตังค์ด้วย บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทุกคนผมว่าน่าจะอยากรู้เมื่อกี้คือสองสาวทำงานบริษัทน้ำมันแล้วที่เหลือคนที่ทำงานคือทำงาน
ก็คือทำเมฆนาโน
ปั๊มแก๊ส
มาก่อนร้อน
เป็นเด็กเติมน้ำมัน
วันนี้มาพูดคุยก็อย่างที่บอกว่าเป็นทีม RoV ทีมหญิงที่เพิ่งได้แชมป์มาด้วย
ที่เพิ่งได้แชมป์รายการล่าสุดทีมหญิงกับทีมชายมันแตกต่างกัน
ไม่ต้องเยอะ
คือผู้หญิงน่าจะคุยง่ายกว่าปะ ใครดื้อสุดใครดื้อสุด
ใครเยอะสุดอะ
ใครดื้อสุดอย่างนี้
เฮ้ยมันรู้ตัวอยู่แล้วผมไม่ต้องพูดหรอก
ใคร
ยกมือ
ยกมือเลย
ใครรู้ตัว ใครรู้
สองหนึ่งยกมือ
แขนขาดกันหมดทุกคนเลย น้องเกม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ทำไมเราถึงรู้ตัวแล้วล่ะ
ทำไม
เพิ่งเข้ามาทีหลังด้วย
เด็กมันปื้อ
เด็กมัน
แปลด้วย
ปื้อ
ซับไตเติลขึ้นไม่ทันมันปื้อคืออะไรวะ
เปรตแล้วก็ดื้อ
เปรต
แสดงว่าน้องเป็นคนที่สูงแล้วก็ดื้อ
มึงให้น้องแก้ตัวก่อน ไอ้เหี้ย
ทำไมถึง
มึงต้องให้จำเลย
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองดื้อ
แล้วพี่โบบอก
โอ้โหกูบอกไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเขาบอกมาเฉย
คนอื่น
เป็นคนเชื่อฟังดื้อที่ไหนเขาบอกคุณบอกว่าเขาดื้อเขาก็ ยอมรับ
ๆนั่นเราก็ทีมหญิงมันทำยากกว่าจริงๆ เราก็เลยมีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยนะครับ Space Gamer ก็เป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้อุปถัมภ์ที่ดี
Space Gamer คือใคร
Space Gamer คือจริงๆ เขาเกิดมาจากบริษัทเอเจนซี่โฆษณาสองบริษัทนะครับมารวมกัน ด้วยผู้ชายสองคน คุยกันในห้องน้ำว่าอยากมีทีมอีสปอร์ตเป็นของตัวเอง
ยืนคุยใช่ไหม
ชักชวนกันแล้วก็ไป
อยู่ห้องน้ำคนละห้องน้ำ คุยกันทางโทรศัพท์
ภายในกี่นาที
ภายใน3วินาที
ภายใน3 วินาที
เขาบอกว่าอยากทำทีมอีสปอร์ตอีกคนก็คือเขาก็คัดจากแบบทีมหญิงประมาณ3-4ทีมเขามี candidate อยู่ แล้วเราก็ส่งโปรไฟล์ส่ง proposal อะไรไป
ก็ให้เลือกเสนอนโยบายพรรค
เรายื่นตังค์ให้เขาเนี่ย
อันนี้ต้องออกแนวซื้อเสียง
ถามน้องผู้หญิงมากดีกว่าว่า
ครับ
พอเป็นทีมหญิงอะเรารู้สึกกดดันอะไรบ้าง มีคนแบบว่า ดูถูกไหมบูลลี่ไหมแบบหญิงไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเจอในแรง
เล่าให้ฟังหน่อย
เล่าให้ฟังหน่อยเจอในแรงเป็นไงเปิดไมค์ออกมาไม่เป็นไรครับอย่างนี้เลยไหม
ก็ถ้าเจอในแรงอ่ะคือถ้ารับกด2หรือ3ใช่ไหม3คนแล้วบอกเล่นดีๆนะคะอันนี้ผู้หญิงล้วนแบบให้เขารู้สึกเกรงใจเราอะไรเงี้ยให้เล่นดีๆเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเรารู้ตัวเองว่าเราเล่นดี เขาก็บอกว่าอะไรเงี้ยนั่นแหละที่บอกไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นโกหกผู้ชายเล่นนั่นแหละไม่ก็ผัวเล่นเองว่างั้นอ่ะคือตัวได้ยังไงอะไรเงี้ยก็แบบอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะ
อยากวันนี้ที่มาก็อยากให้รู้จักตัวตนของ mamazita ผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีเรื่องเยอะอยู่แล้วผมว่าคุณอยากรู้
ดาว
ถ้ามันมีราคามากสุดจะเป็นพี่ดาว พี่ดาว คือพี่ดาวจะเป็นคนแบบที่อยู่ต่างจังหวัด
เพ่นพ่านอ่ะพี่รู้จักไหม
แล้วก็จะเป็นแบบว่าคือนานๆทีก็จะเข้ามากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่มาคือจะต้องหลงทาง
อย่างเช่นวันนี้ ที่มาหานี่คือหลงอยู่
คือต้องเหมือนกับว่าคอยท่องว่า MRT ใช้หยอดเหรียญ
นาง Google วิธีใช้ BTS
มันมีแบบว่าเล่น category บอกว่าสถานี
เล่นให้ดูเลยเล่นเลยเล่นเลย
BTS มีสถานีอะไรบ้างชื่อสถานี BTS
เริ่มจากซ้ายไปขวาเลย
หมอชิด
เพิ่งรู้ว่ารถไฟสายสีเขียวที่กำลังสร้างอยู่มีสถานีชื่ออะไรนะพี่ติมึงนึกภาพนะ ไอ้เหี้ยเสียง
ฝรั่งมึงคิดดูดิฝรั่ง
เสียงพี่ติ๊งหน่องอ่ะรักเก้าบรดิตให้เสียงเนี้ย
Excuse me I want go to เฮียแหละ
Pier และ station
Pier และ station
อ๋อ
ไม่มี
Pier Spider Gap Between and Platform Pier และ station วันเนี้ยผมมีเกมมาให้เล่นให้เขาแบ่งกันก่อนได้ไหมสามซ้ายกับสามขวาก็เป็น
สามนี้สามนี้
ปิ๊งมาอยู่ด้วยกัน
เหรอ
ดาวจิมโรสอยู่ด้วยกัน
จบแล้ว
เออทำไมจบแล้ว เราต้องมั่นใจในศักยภาพของเพื่อนเราดิ
เคยเล่นอย่างนี้ออก stream ไปเหมือนกัน
แล้วผล
ใครอยู่กับดาวแพ้หมด
ม่วง100%
ไอเกมเนี้ยมันจะบ่งบอกเรื่องของความมีสติถึง20ให้เลือกนะ
14
เอา14อ่ะคุณเสกบอกกติกาครับ
เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ ให้พูดประโยคที่พี่ติจะให้คุณดูตามหมายเลขนั้น ขอแบบติดกันเอา5พอ5พอ5พอนับ1 2 3
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไย
ขอดังๆ
ไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อันเนี้ยง่ายนะ บอกเลย
สลับกันตอนนี้ว่าใครเป็น
จริงเหรอ
พร้อม
พร้อมไหม
จับเวลา
1 2 3จับเวลา
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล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 
เฮ้ย
เฮ้ยถึง5แล้ว
ประมาณ11วิตอนนี้ง่ายแต่คือเหมือนพอพี่แกมั่นใจแล้วพี่แกเต้นหมดพี่แกเลยเสียเวลาเต้นอยู่มาเสียเวลาเต้นอยู่เมื่อกี้นี้
คราวนี้ เราเปลี่ยนกติกาหน่อยให้ฝ่ายฝั่งตรงข้ามเลือกให้อีกฝั่งหนึ่ง
เมื่อกี้ไมค์เล่นไปให้ไมค์เลือกแล้วกันช็อตนี้โดนดาวแม่งฮาลั่น
ดาวดาว
ดาวค่ะดาวค่ะ
โอ้
ดังๆนะ
ดาวพร้อมไหม
เหนือด้วยจบเลย
1 2 3จับเวลา
ยายมี ขายหอยยายมอยไข่ไข่
เฮ้ยรอบแรกยังไม่ได้เลยเอาเร็ว
ยายยาย
มีขายหอยยายมอยไข่ขายหอย
จบแล้ว เอาอีกรอบที่สาม
ใครเรียกให้กูวะ
เอาส่งตัวแทนไม่ได้
เอาใหม่
ตั้งสติ
หอยยายมอยไข่บีคนที่มอยยายมอย
เตะหัวไม่ผ่านหัวไม่ผ่าน
แพ้แล้ววีโร่
ไม่ได้อ่ะ
ก่อนส่งกลับเขาเหลือสมาชิกอีกหนึ่งคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
1 2 3ไป
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมียายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมียายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยาย
เฮ้ยจะทันดิ
ยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมียายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมีมันยาก
มีสติ
ดาวเห็นคำว่าหมีเป็นคำว่าอะไร
18.60 วินาที
ฝั่งเราเลือกให้เขา
นะ
เอาอันที่16ปิ๊งเจอกูแน่
1 2 3ไป
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานกว้างกวาง
จบแล้ว
เอาใหม่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาเร็ว
เอาใหม่
ตั้งสติเร็วตั้งสติเร็ว
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวาน ขว้าง กวางขาว
ผิดแล้ว
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้าง กวาง
เฮ้ย คือ IQ มันเกิน180บรรลุอ่ะนอกจากตัวเองเอาของยากไปแล้วตัวเองยอมเอาประโยคที่ยาวไปเล่นแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยคนนี้
18วิ
คนนี้
แล้วอยู่ดีเหมือนรู้รูปประโยคว่าเฮ้ยอันสั้นๆอันเนี้ย อ้วนเรียบเฮ้ยผมลืมไหมว่าเหลือคนถือว่า
กวางไงกวางขาวเนี่ย
กวางนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังไม่จับเวลาเลย
แป๊บนึงกวาง แค่กวางหนูก็ออกยากแล้ว
หนึ่งสองสาม
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาวกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว
เอาละมึงความหวังบ้าน
กวาง ขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกลางกวางขาว กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้าง กวางขาว
19.23 วินาที น้องรถ18
เฮ้ยมีสติมาก
น้องรถ18.60
อ่ะแสดงว่าฝั่งนี้ชนะ
ยังไงก็ยังเป็นฝั่งซ้ายชนะอยู่ดี
ทีมหญิงถ้าแบบเปิดโอกาสตรงนี้ให้พูดเนี่ยเผื่อมีใครแบบฟังอยู่ผู้ใหญ่ใจดีอะไรฟังอยู่เนี่ยเราอยากได้ อะไรมากที่สุดตอนเนี้ยที่อยากได้
อยากได้โอกาสในการแข่งนะคะคล้ายๆโปรลีกชายเงี้ยแต่เป็นโปรลีกหญิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าดีนะ ผมอยากเห็นเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นมาตลอด
เราว่าผู้หญิงจริงๆเล่นเยอะนะคะแบบผู้หญิงเล่นเล่นจริงๆเยอะอะแล้วแต่ว่าพอเหมือนกับไม่ค่อยมีรายการแข่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนรวมทีมกันแป๊บเดียวเล่นๆเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันเป็นได้เพราะว่าเกมของ ROV มันเล่นได้ทั้งชายทั้งหญิงอยู่แล้ว หรือว่าผู้หญิงมารวมกันมันก็เล่นอีกแบบนึงอะ
สปอนเซอร์หรือถ้าใครสนใจก็ติดต่อ
ผู้หญิงนะ
ได้ผู้หญิง
ผู้หญิงนะมันก็ได้มัน
นี่เซอร์สปอน
อันนี้คือ mamazita มาแจก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวมีแจกใน stream
ยักยอกเขาหน่อย
เรามีแจกใน stream
นี่เขา stream กันด้วยนะแฟนเพจนะ mamazita นะ
นี่ครับชมพูพริ้งเลยแล้วก็สวยมาก
ไม่ต้องบอกว่าโสดหรือไม่โสดแต่เราอยากรู้สเปค
ไม่อยากรู้สถานะอยากรู้สเปคสเปคของรถคือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายค่ะแล้วก็ชอบผู้ชายท้วมๆหน่อยผิวคล้ำๆ
อย่างพี่ผมได้พี่ผมไม่ค้ำ
ผมเดียว
เลย
ผมหยิก
หมายถึงพี่ติหรือเปล่า
หมดแล้วค่ะสเปคมีแค่นี้ค่ะ
เฉย
มีสเปค
มีชอบผู้ชายผู้ชายชัวร์เนี่ยชอบผู้ชายคนนี้
หญิง
โอเคชอบผู้หญิงชอบผู้หญิง
ชอบคนแก่กว่าค่ะ
กี้ทำไม พูดอีกสิคะ
ดูมุ้งมิ้งกว่าคนเมื่อกี้
ไอ้ยาถามชื่ออะไรมาทั้งชั่วโมงนะ
ขาวตัวเล็กค่ะ
ขาวตัวเล็ก
ใช่
สูงประมาณเท่าไหร่สูงประมาณเท่าไหร่
ไม่
ทำไมตามดูมองออกนอก เหมือนพี่ไม่เป็นสันนิบาตลูกตา
อ่านจริง
ชอบคนตลกตลก
ใครอยากเป็นเศรษฐี
จันสิ ผู้สงสารโรมิโอขึ้นมา ผู้ตัวเขาบอกว่าหน้าเหมือนเนทเนี่ยเอาใช่เหรอ พี่ไม่รู้
ชอบผู้ชายแบบชอบผู้ชายเรียบร้อยแล้วก็ชอบผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ แค่นั้นเองไม่
ชอบช่วยเหลือเพื่อนและช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือเพื่อนแบบเดินแบบนู่นนี่ให้เพื่อน
support
ลงมิ่งอะไร
โรมมิ่งที่เรียบร้อยใครวะ
ไม่เอาข้าม
ขาวโรมมิ่งเรียบร้อยเจแจ็ค โอเคน้องใหม่
ไม่ชอบคน อบอุ่นค่ะเป็นผู้ใหญ่
น้อยๆป่ะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ข้ามเพศไปก่อนอันนี้เดาไม่ได้อยู่ฝั่งไหนวะ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายกลางวันผู้หญิงกลางคืนก็ไม่เป็นไร
ชอบผู้ชายอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่แบบไม่งี่เง่า
ไม่งี่เง่า
ต้องเล่นตำแหน่งไหนใช่ปะ
ต้องเล่นเกมก็ได้ แต่เล่นเกมก็ดี
อ่ะคนต่อไป
ใจเย็น
ชอบเสียงโชว์จริง
กระตุกเองด้วยวะ
ชอบผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงที่ขาวสวยหมวย แล้วก็ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวาน
สวยหมวยหวานรถหันไปดิ หวยแล้ววะเฮ้ยตามหลบใน
พี่ดาวพี่ดาวโน่นโน่นโน่นเขาสวยจริงก็อยู่ตรงนู้น
อ่ะทำความรู้จักกับน้องๆกันนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าอยากรู้จัก เหล่าสาวๆมากขึ้นก็อย่าลืมติดตามทางด้านของแฟนเพจ mamazita ด้วยกับงานแข่ง แข่งเฉพาะตัวหญิงหรือทัวร์ชายลงด้วย
จริงๆพยายามจะลงครับ แต่ว่าไม่ค่อยเป็นสนามซ้อมมากกว่า
ลง
ประสบการณ์
ใช่เก็บประสบการณ์มากกว่า
เราก็เอาประสบการณ์มาใช้จริงกับทัวร์หญิง
แทบจะเรียกว่าลองคอมเลยในรายการชายล้วนก็รายการหญิงล้วนก็อยากฝากได้นะครับ
ได้เลย
รายการหญิงล้วนเร็วๆนี้จะมี Space Gamer Battle of Angels Season 2 นะครับน่าจะเป็น Q2 นี่แหละก็คือภายในเดือน
เฮ้ยเสกเรารับทำทัวร์ปะ
รับครับผม
รับเนาะ
รับดิ
สเปซจะให้มาทำได้ครับได้หมดเลย
ก็อาจจะเป็นจุดประสงค์ที่มารายการนี้ก็ได้
กูอัดนะ
ตอนเนี้ย
บอกเลย
ผม ออกตัวเลยกูถามแทนคนดูในช่วงสุดท้าย ทุกคนแม่งรออยู่เนี่ยคือ IG Facebook ส่วนตัวติดตามที่ไหนครับ
อ่ะทิ้งไว้
IG ก็ PPS9 ครับ
PPS9 ครับด้วยครับนี่ KUB หรือยังไง
KRUB
KRUB
รสนิท
แล้วถ้าไลน์ ID
ผมชอบตรงนี้
ชอบ
มาอะไร
ชอบตรงนี้
เปิดให้เองเลยจ้า
ต่อมาก็เป็น IG นะคะหญิงสมายค่ะ YNGSAMILE Facebook ก็เป็นชื่อไมค์ธรรมดา
ของดาวจะเป็น IG star_mmz ค่ะ
underscore CCHAX
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาเต็ม
underscore CCHAX ค่ะหา IG น้องกิ่งได้ง่ายๆนะคะไปดูรูปโรมิโอกดไลค์อยู่ ในเฟซก็ดูได้ที่รูปที่โรมิโอค่ะรูปเลย
พูดเองด้วยนะพูดเองด้วย
ลูกเกม
อาโรสครับ
อาโรสครับ
แล้วเป็น IG ค่ะ ชื่อโรซาดิ
เฮ้ย
เราก็อยากพูดไง ROSE แล้วก็ Z แล้วก็ double A แล้วก็ D I Z Z
โอ้โหยาวมาก
คือตั้งตอนสมัยยังเป็นสาวสาวน้อย
ไม่ต้องสาวน้อยใครตั้งโรสซาดิกวะ
คือมันโรสอะไรมันก็ซ้ำกับคนอื่นนะคะโรสซาโรสแบบอย่างอื่นก็เลยเป็นโรส
เนิร์ด ไม่เล่นเกมมาก่อน เรียนเก่งมากเกรด4ทำงานดีแต่ซาดิส
มีเป็น IG ค่ะ มีจัง _ss MIJUNG ค่ะ แล้วก็ _ss
โค้ชครับ
ก็นะครับก็อยากจะฝากผลงานของ mamazita ด้วยมี stream กันทุกๆวันมีหยุดเป็นแค่บางวันนะครับ แล้วก็เราจะลงรายการหญิงล้วน ถ้าให้สัญญาตรงนี้คงจะบอกไม่ได้แต่ว่า ก็จะพยายามลงให้ทุกรายการนะครับ แล้วก็รอเซติกับพี่เสกจัดอยู่
ได้ครับผมถ้าสปอนเซอร์ลงกูทำทุกอย่างเงินมากันแดงไป มีโทรศัพท์เขาทำทุกอย่างเลย
เงินซื้อเราไม่ได้
ทำไม่มากพอครับผม
แต่ใจเราได้
ซื้อไม่ได้
ก็ผู้ใหญ่คนไหนอยากมีทัวร์หญิงนะติดต่อมา
ครับผม
น้องก็ได้มีที่เล่นกัน
ก็สำหรับผู้หญิงที่อยากคือเหลา
เดี๋ยวนะอะไรนะสำหรับผู้หญิงที่อยาก
ให้มาหาผมไม่ใช่ ไม่คือใครที่แบบกำลังฟอร์มทีมกันอยู่เหลาฝีมือตัวเองมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยากซ้อมพงซ้อมทีม
ซ้อมตัวเองติดต่อเราได้ทางหลังบ้านนะครับ เราอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่จะพยายามไปซ้อมกับทุกคน
แล้วตอนนี้สุดท้ายท้ายสุดแต่ละคนเลยครับพูดถึงแฟนๆของพวกเราหน่อยครับอยากจะขอบคุณอยากจะพูดอะไรในใจครับพูดเลยตัวแทนแล้วกันไหมคนเดียวแล้วกัน
ก็อยากขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่มาช่วยกันเชียร์พวกเราในรอบที่ผ่านมานะคะ กับรายการ Battle of Angel นะคะ ที่เราก็ชนะกันมาได้ด้วยแบบ คือยังไงอะ แบบ3-2อะตื่นเต้นอะเนาะขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเชียร์ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราค่ะ mamazita ผ่านทางเพจ Facebook นะคะ mamazita Team ค่ะจะมีทุกคนนะคะมา stream ด้วยกันทุกวันค่ะ
เย้
ก็อยากวันนี้อยากขอบคุณพี่ตีพี่เสกก็พี่มดด้วยนะครับที่เอาเรามาพูดคุยกันแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับที่สนับสนุนเรามาให้มีถึงทุกวันนี้แล้วก็ ดูแลกันอย่างดีเลย
โอเคแล้ววันนี้เสกเซียนนะครับเปิดรับแขกรับ mamazita ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าจะมีอะไรอีกให้ติดตามนะครับก็ไปติดตามที่เพจ mamazita แล้วก็เพจเซียนติเสกซ่าด้วยนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปเท่านี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ